สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมุมแฟน แมนยู ก่อนจะเริ่มอัปเดตข่าววันนี้ หากชื่นชอบ รบกวนฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ข่าวแรกฮะ ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าว tier 2 รายงานว่าการเจรจาระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและดาบิดเดเคอายังคงดำเนินต่อไป เพื่อบรรลุข้อตกลงในสัญญาฉบับใหม่ ตัวเดเคอาเองครับต้องการที่จะอยู่กับแมนยูต่อไป สัญญาที่ไม่ถูกใช้ออปชั่นขยายต่อเนี่ยอีก 1 ปี เนื่องจากแมนยูหวังว่าจะตกลงเงื่อนไขเงินเดือนใหม่กับเดเคอาให้ได้ครับ ซึ่งอย่างที่เรารู้กันเนาะก็คือการลดเงินเดือนลงตามรายงานข่าวที่เคยเสนอไปก่อนหน้านี้ ข่าวที่ 2 ของวันนี้นะครับ รอรี่ วิทเวล นักข่าว tier 1 และอดัม คาฟตันนะจาก The Athletic รายงานว่าอนาคตของเมสัน กรีนวูดกับ Manchester United เนี่ยก็ยังทรงๆอยู่ครับ การสอบสวนของสโมสรอาจนำไปสู่การยกเลิกสัญญา แต่การกลับมาก็ไม่ได้ถูกตัดออกไป Manchester United ได้ส่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไปฟังการพิจารณาประกันตัวผู้เล่นในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาด้วย ตอนนี้เป็นระยะเวลา 1 เดือนหลังจากเริ่มการสอบสวนภายใน ตัวเลือกในการนำเมสัน กรีนวูดกลับสู่ทีมชุดใหญ่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการกลับสู่วงการฟุตบอลของเขายังค่อยเป็นค่อยไป และกำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาต่อไปนะครับ แหล่งข่าวของสโมสรยืนยันว่ายังไม่มีการตัดสินใจใดๆ มันเป็นเพียงหนึ่งทางเลือกในหลายๆทาง รวมถึงการยกเลิกสัญญาก็เป็นไปได้เช่นกัน ถ้าหากกรีนวูดอยู่ที่แมนยูต่อไปเนี่ย ก็มีแนวโน้มที่จะดำเนินการทีละขั้นตอน ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยรวมการสนับสนุนเขาไปบำบัด และมีการแนะนำว่าให้ไปออกสัมภาษณ์ทางทีวีอีกด้วย โจเอล เกลเซอร์ครับ และริชาร์ด อาร์โนเนี่ยจะเป็นผู้ตัดสินใจขั้นสุดท้าย ตราบใดที่ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของตระกูลเกลเซอร์ ในส่วนของเอกเทนฮากเนี่ยได้มีการสนทนากับเมสัน กรีนวูดอย่างน้อย 1 ครั้งครับ และความคิดเห็นของเทนฮากก็จะถูกนำมาพิจารณาด้วยนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ เรื่องของกรีนวูด ผมมองว่าก็น่าเสียดายในฝีเท้าของเขา แต่ถ้ากระแสสังคมต่อต้าน มันก็คงยากที่จะกลับมาจริงๆ คิดเห็นอย่างไรในเรื่องนี้ลองคอมเมนต์มากันได้นะครับ ข่าวสุดท้ายของวันนี้ฮะทางบริวนะสื่อเยอรมันฮะรายงานว่ามาเซล ซาบิเซอร์ต้องการที่จะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป เพราะเขารู้สึกว่าเขามีค่าครับที่สโมสรแห่งนี้จากทั้งแฟนๆผู้เล่นและโค้ช ซึ่งมันมีบางสิ่งที่ขาดหายไปตอนอยู่กับบาเยิร์นมิวนิก หากยังเป็นเช่นนี้ที่บาเยิร์น อาจนำไปสู่การย้ายทีมฮะในช่วงซัมเมอร์ ด้วยค่าตัวประมาณ 20 ล้านปอนด์นั่นเอง สำหรับผมเองเนี่ยมองว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีนะครับและน่าสนใจมากๆที่จะเซ็นเขาเข้ามาร่วมทีมแบบถาวร แต่คงต้องมีการปล่อยใครออกไปบ้างนะครับ และในตำแหน่งกองกลางเนี่ย เรียกว่าเทนฮากก็ยังสนใจแฟรงกี้เดยองครับ ซึ่งก็ยังอาจจะเป็นเป้าหมายหลักอยู่นั่นเอง ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ สุดท้ายฮะขอแสดงความยินดีกับมาคัส แรชฟอร์ดที่ได้ผู้เล่นยอดเยี่ยมของสโมสรประจำเดือนกุมภาพันธ์ด้วยนะครับ และเขาเนี่ยได้รางวัลนี้ 3 เดือนติดแล้วนะ ขอให้ฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องและยิงประตูใส่ลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นี้ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวของคลิปนี้ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยนะครับ มุมแฟน แมนยูช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดงสวัสดีครับ